ครับสวัสดีครับวันนี้มาสอบถามเรื่องการใช้งานของรถโฟร์วินตอนเดียวนะครับผมใน ชาวสวนทุเรียน นะครับ วันนี้ก็ทุกไปประมาณตัน ประมาณตันหนึ่งได้นะพี่นะประมาณหนึ่งตันก็ประมาณสี่ร้อยกว่าลูก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถามว่าการใช้รถเป็นยังไงบ้าง เรื่องการใช้รถเป็นยังไงบ้างพี่พี่วิชัย
ตอนนี้ก็เริ่มว่าจะบรรทุกเที่ยวแรก
ครับ
ยังไม่รู้ว่าสภาพรถยังไงยัง
<laughs> แล้ว
ความแข็งแกร่งยังไง
แล้วโฟร์วินได้ใช้บ้างยังครับ
ดูเป็นใช้ใช้ขึ้นรถเราก็ต้องใช้
ใช้ใช่ไหมครับผม
ขึ้น ขึ้นเขา
อันนี้บรรทุกเที่ยวแรกใช่ไหม
แรก
เที่ยวแรกน้ำหนักก็ประมาณตันกว่านะครับ
ตันตันนิดนิด
ตันนิดๆอันนี้ตัดไอ้รอบแรกหรือว่ารอบสองครับ
แรก
รอบแรกนะครับผมแล้วก็ วันตัดรอบสองวันที่เท่าไหร่ได้ครับผม
ที่ไม่แน่นอนวันที่ยี่สิบห้าขึ้นตรงนั้นออกมาวันที่ห้า เดี๋ยวจับ
อันนี้ทุเรียนที่ว่าตัดมาแล้วใส่ในรถตอนจากไอ้รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นรถคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับ
เออเนี่ยวันนี้ตอนนี้ที่
ไหนในลองทำคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยวดู ฮะ ต้องทำคลิปลงเมื่อไหร่ อันนี้ลูกชายพี่วิชัยนะครับเนี่ย มือขวา มือขวา มีวิธีการเอาทุเรียนขึ้นบนรถ ต้องใส่ถุงมือนะครับนี่ ไม่งั้นเป็นรูหมด <laughs> นี่นะครับผม พ่อกับลูกต้องช่วยนะสองคน แต่ผมคงต้องยืนห่างๆอ่ะ เดี๋ยวโดนลูกหลง โอ้โหลูกนี้ใหญ่มากใหญ่มาก นี่ วิธีนะครับผม ต้องแม่นต้องเป๊ะ เท้าเอาไว้นะครับเท้าเก็บไว้ <laughs> เท้าเก็บไว้ นี่ มาอีกหนึ่งตันก็บอกมาอีกหนึ่งตัน น่าจะอยู่ประมาณนักสองตัน
ตัด
ไม่อะ
ตัดดู
เออ
โอ้
เอาตาเดียวมันเดียวนะ หมอย หมอย ของตันพอดี ได้ไหมน้องเจ้าวะ ไม่ไหน
ครับถึงอย่างเงี้ย
ยังไงเมื่อ ป้อนแนวกันแล้วว่าเราได้ได้จะขันก็ปีดินละขันก่อน มาแล้วเนาะปีดินมา เรื่องมาครับ ไม่เกไม่รู้ไม่นี่นะ ก็ไปอัด เนี่ยตายโคนเลย
สี่สิบห้าลูก
ประเดี๋ยวนู้นตีรอยยี่ ตีเราขึ้นมาต้นน้อง โอ้ยห้าตีร้อยห้าสิบไหมอ่ะ
มาแล้วกับตัวมากับโลดิ
เออ เกมมาเดี๋ยว
ใช่
วันนี้ก็พอดีมา ขอบคุณพี่วิชัยนะครับ ที่ว่าใช้รถอีซูซุมาก็สามคันแล้ว ก็วันนี้ก็มาสอบถามข้อมูล ได้ความรู้เยอะ ประสบการณ์ที่ว่าแกได้ใช้นะครับ จากโฟวินตอนตอนเดียวสี่คูณสี่ ใช้มาทุกทุเรียน จากที่ได้ดูมาแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ ทุเรียนนะครับ ของเจ้าของสวน ของพี่วิชัยนะครับผม แล้วก็ วันนี้พี่วิชัยจะฝากอะไรเกี่ยวกับตัวรถบ้างไหมครับ ใช้งานเป็นไงบ้าง
ไม่บอกไม่ถูกใช้งานไม่พอเริ่มใช้คันนี้คันเก่าใช้ไปพังคันนึงนะ
ใช้แบบ
ใช้
แบบแบบไหนครับ มันเมื่อก่อน
ใช้มันคุ้มค่าแต่ว่ามัน
ใช้คุ้มค่านะ
ใช้เอามาใช้งานก็ต้องใช้คุ้มค่า
ใช่ครับผม
แต่มันไม่ใช้บางทีทุกน้ำหนักเกินไปมันก็เสีย
อ่าแต่ส่วนมากพี่วิชัยใช้บรรทุกปุ๋ยกับทุเรียนใช่ไหม ใช่อ่าอันนี้ครับแกบรรทุกทุเรียนกับปุ๋ยสองอย่างอย่างอื่นก็ไม่ได้บรรทุกอะไรมาก ไม่ได้รับจ้างไม่ได้อะไรใช้ส่วนตัวอย่างเดียว ใช้ในสวนในอะไรอย่างเดียวนะครับผม วันนี้ผมก็ มาชมสวนแล้วก็มาดูการขึ้นทุเรียนมาเลย ก็ขอขอบคุณพี่วิชัยมากที่ให้ความรู้แล้วก็ มาเยี่ยมสวนมาเยี่ยมดูการขึ้นทุเรียนนะครับผมขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณครับ